สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาแนะนำฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ฐานปลอดภัยผักสวนครัว
มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงณนิชาขันดี สอง เด็กหญิงอภิชยาลูกเงาะ และสามดิฉัน เด็กหญิงธนิชพรตุลาค่ะ
วันนี้พวกเราจะพามาเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปลอดภัยผักสวนครัว ว่าพวกเราปลูกผักอะไรกันบ้าง เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ ผักบุ้งสองแปลงค่ะ
ผักหอมชีค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ ผักกาดสร้อยค่ะ
ผักแพรวค่ะ ผักกวางตุ้งค่ะ ผักคะน้าค่ะ และแปลงเตรียมปลูกค่ะ
ลำดับถัดไป พวกเราจะมาพูดถึงขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาวางแผนแบ่งงานและประชุมชี้แจง สอง จัดซื้อจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงาน สาม จัดเตรียมดินเพื่อเพาะปลูกและเตรียมพันธุ์พืช สี่ ลงมือปฏิบัติเก็บเกี่ยวผลผลิต ห้า นำผักไปจำหน่ายและสรุปผลการดำเนินงานค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจ ในวิธีการปลูกผักปลอดสารพิษและสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน สอง มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพเกษตรกรรมและวิถีชีวิตแบบไทย สาม มีรายได้ระหว่างเรียน และลดค่าใช้จ่ายในการซื้อผักมารับประทานค่ะ
สรุปผลการดำเนินงาน พวกเรานำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปลูกผักปลอดสารพิษได้ถูกต้อง ปลอดภัย ประหยัด และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการปลูกผักเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ เพื่อเพิ่มรายได้ระหว่างเรียน
ทั้งหมดที่พวกเราพามาเยี่ยมชมก็เป็นผักที่พวกเราปลูกเองค่ะ ซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษ เชิญชวนแวะมาเยี่ยมชมได้ที่โรงเรียนบ้านบึงโนค่ะ
ขอบคุณค่ะ